สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการธรรมะ จบแล้วชมรายการกระจกหกด้าน ต่อด้วยรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์ รายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ และรายการหนทางพารวยค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านผู้ชมสามารถเลือกเปิดปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ติดตามสดับรับชมธรรมะรับฟังธรรมะ ทางช่องเจ็ด เอช ดี วันนี้ก็ ใกล้การเลือกตั้งแล้ว ก็ มาพูดถึงเรื่องธรรมะกับการเลือกตั้งหน่อยว่าเราจะเลือกใครดี ก็อยากจะบอกเป็นเบื้องต้นว่าให้พิจารณา ว่า คนที่มาเสนอตัวให้เราเลือกนั่น อดีตเขาดีไหม โปร่งใสไหม ตรวจสอบได้ไหม เขาทำประโยชน์อะไรให้แก่ประเทศชาติประชาชนไหม ปัจจุบันเขาเป็นอย่างไร เขาโปร่งใสไหม สะอาดไหม ตั้งใจจริงไหม มุ่งมั่น ที่จะ ทำประโยชน์จริงๆไหม และอนาคต ก็คือแนวคิดที่เขานำเสนอ ว่าเขาจะทำอะไรให้บ้าง ถ้า ทำแล้วมันตรงกับที่เราคาดหวังไหม ถ้าไปกันคนละทิศคนละทาง ก็ ก็เลือกนะเลือกคนที่คิดว่าดีที่สุดที่ตรงสเปคเราที่สุดนะ แต่มันจะ ได้คนที่ดี แต่เวลาเราเลือกไปแล้วนี่ ถ้าเราเลือกคนที่เรา คิดอย่างนั้นแล้วเขาทำตรงอย่างอย่างที่เราคิดว่านะ มันก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์กับเราอย่างเดียว ประโยชน์กับ ประชุมชนประโยชน์กับ ประเทศชาติบ้านเมือง ประโยชน์กับชาวโลกด้วย อันนี้เราต้องดู อย่า เห็นแก่ได้เพียงเล็กๆน้อยๆทางราชการก็บอกว่าเราอย่าซื้อเสียงกันอย่าขายเสียงกัน เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อไม่ซื้อแต่เราไม่ซื้อไม่ขายก็แล้วกัน เอาแต่หน้าที่ของเรา หวังให้เขาไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ที่เรา คาดหวังนั้น มันเป็นประโยชน์คิดว่าอย่างนั้น ถ้าทำได้อย่างนั้นก็ถือว่าการเลือกตั้งที่ ที่ดี ทีนี้ถามว่าแล้วแล้วอดีตเขานั่นที่ว่านะเป็นยังไง ข้อสำคัญก็คือสุจริตนะ อดีตเขาสุจริต กายเขาก็ไม่ทำสิ่งที่ชั่วหยาบ วาจาเขาก็ไม่พูดคำที่ชั่วหยาบ ดู วาจากายวาจานั้นบอกถึงใจว่าเขาไม่คิดชั่วหยาบ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้อง เลือกเอาอันดับแรกว่าเอออดีตเขาดี พอมาปัจจุบัน ก็พิสูจน์ความเป็นคนดีอดีตได้ไหม ถึงวันนี้แล้ว เขา มีหน้าที่อะไรเขาทำอะไร ก็เรียกภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าตรงปกไหมนะ ถ้าถ้าทำตรงปก เหมือนกับที่เราคิดคาดหวังว่าจะได้ ก็ถือว่า คนผู้นั้นก็มีเครดิตน่าเชื่อถือ ก็ ลงให้ได้ใน ขณะเดียวกันที่เขาเสนอ มุมมองทัศนคติแผนการ โครงการที่จะทำในอนาคตสี่ปีเนี่ย เขาเสนอแล้วมันความเป็นไปได้มีขนาดไหน ถ้าเสนอไปแล้วเป็นลมๆแรงๆเสนอ เพ้อเจ้อไปก็ ก็ไม่น่าจะไม่น่าเชื่อนะ ว่าไม่น่าเชื่อก็ ลองพิจารณาคนอื่นก่อนก็ได้ สรุปแล้วคนที่ เราควรจะให้ความไว้วางใจนั้น อดีตเขาก็ดี ไม่มีความมัวหมอง ปัจจุบันเขาก็ดี เขามีความผ่องใส อนาคตเขาก็น่าจะดีเพราะเรายังไม่เห็นก็บอกว่าดีก็ไม่ได้ แต่ ในแนวคิดในทัศนคติในโครงการที่เขาเสนอนั้น น่าเชื่อว่าดี พระพุทธเจ้า ให้พิจารณาคนดีนั้น ก็พิจารณาตรงนี้แหละ ตรงกายกรรม คือการกระทำ เขาเคยทำชั่วทำบาปมา มากไหม วจีกรรมเขาเคยพูด ชั่วหยาบ น่ารังเกียจไหม มโนกรรม เขาคิดดีคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนและแก่คนอื่น ขนาดไหนเพียงไร อาจจะมีคนดีหลายๆคนแต่คนดีที่สุดมันมีคนเดียว ในภาษาอังกฤษนั้นเขาก็ ให้คำเปรียบเทียบก็เรียกว่าเป็น superlative นะ คือ คนธรรมดาดีธรรมดา แล้วดีขนาดดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดีที่สุด The best นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นคนที่ดีที่สุด ที่สุดที่เราหาได้ณเวลานี้เวลานั้นที่เวลาที่เราเลือก เราอาจจะคิดว่าดีที่สุดไม่ใช่คนนี้ ก็ต้องเลือกสิทธิหน้าที่ของเราคือต้องเลือก ถึงไม่ดีที่สุด โดยเขาเองแต่เราก็คิดเห็นว่าในวันนี้เนี่ยเขาดีที่สุดแล้วคนนี้ก็ให้คะแนนแก่เขา เพื่อเขาจะได้ไปทำหน้าที่ แทนเราในรัฐสภาพระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ประชาธิปไตยไว้นะ เรื่อง อันดับแรกก็คืออัตตาธิปไตย อัตตาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่ว่าทำอะไรเห็นแก่ตัว แต่หมายความว่า เรา ใช้ตัวเราเองพิจารณาสำรวจตรวจสอบว่า อะไรดีที่สุด แล้วเราเลือกเอาสิ่งนั้น ดีที่สิ่งที่ดีที่ทำให้เราประสบความดี ประการที่สองก็โลกาธิปไตย โลกาธิปไตยนั้นก็ต้อง ดูว่า โลกนี่ เขา ชาวโลก อันหมายถึงประชาชน ในเขตเลือกตั้งของเราก็ได้นะ ว่าเขา เขาเห็นคนไหนว่าดีที่สุด อาจจะตัดสินใจเลือกคนนั้น แต่ที่สำคัญพระพุทธองค์ทรงแสดงนั้น คือธรรมาธิปไตย ให้เลือกเอาคนที่มีธรรมะ บริหารด้วยธรรมะ จัดการด้วยธรรมะปกครองด้วยธรรมะ ไม่ออกนอกศีลนอกธรรม อยู่ในศีลในธรรม ส่งเสริมสนับสนุนศีลธรรม ถ้าเขามีนโยบายว่า ต่อไปนี้ ถ้าผมเป็นสสในเขตนี้ ผมจะจัดให้เด็กทุกคนได้ศึกษาธรรมะอะไรทำนองนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีแน่ๆนะ เป็นการส่งเสริมสนับสนุน ให้ให้ธรรมะมันแพร่สะพัดไป คนจะได้รู้ว่า อะไรดีอะไรชั่ว เด็กเรียนอาจจะดีไปถึงพ่อแม่ก็ได้ เพราะเด็กพาไปบอกพ่อแม่ หรือเด็กวันนี้ก็ผู้ใหญ่ในวันหน้า วันหน้าเราก็จะได้เด็กที่ดีคนที่ดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นฝากไว้นะ เลือกคนดี มีศีลมีธรรม แล้วก็มีอดีตดีปัจจุบันดี มีโครงการมีวิสัยทัศน์ดี แล้วเรา จะไม่ต้องผิดหวัง หรือถ้าผิดหวังก็ไม่ใช่เรา ทำเขาทำเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้คนดีมาบริหารบ้านเมืองสวัสดี
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ